เปลี่ยนความกลัวให้เป็นแรงผลักดัน คุณเคยรู้สึกกลัวเมื่อต้องเผชิญกับสิ่งใหม่ ๆ หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นการพูดในที่สาธารณะ เริ่มงานใหม่ หรือแม้แต่การลองทำกิจกรรมที่ไม่คุ้นเคย มันเป็นเรื่องปกติที่ใครหลายคนต้องเจอ ความกลัวนั้นอยู่ในทุกคน แต่จะทำยังไงให้มันกลับกลายเป็นพลังขับเคลื่อนเราไปข้างหน้า ลองนึกแบบนี้ ความกลัวเหมือนไฟสัญญาณเตือน มันบอกคุณว่านี่คือสิ่งที่ท้าทาย แต่จะมีสักกี่คนที่ใช้ความกลัวนี้เป็นแรงผลักดันก็ไม่รู้ นึกถึงการเรียนขับรถ ถ้าคุณกลัวที่จะเข้าไปขับรถ แต่เมื่อคุณกล้าที่จะเริ่มฝึกขับรถบ่อยๆ ความกลัวนั้นจะค่อยๆ ลดลง และคุณจะสามารถขับได้อย่างมั่นใจ ถ้าเรายังยอมให้ความกลัวครอบงำ จะไม่มีโอกาสได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ ไปเรื่อยๆ ลองเปลี่ยนมุมมองดูสิ แทนที่จะมองว่าความกลัวเป็นอุปสรรค ลองคิดว่ามันคือโอกาสในการเติบโต เมื่อคุณพัฒนาทักษะในการเผชิญกับความกลัว ความมั่นใจของคุณก็จะพุ่งสูงขึ้น หากคุณมีเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ ไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนัก เรียนต่อ หรือเปลี่ยนงาน ใช้ความกลัวนั้นเป็นแรงผลักดันให้คุณลงมือทำ เผชิญกับมันทุกวัน ด้วยการตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้าไม่ทำวันนี้แล้วจะทำเมื่อไหร่ ตั้งเป้าหมายเล็กๆไว้ อย่ารอให้ความกลัวหายไปก่อน ลงมือทำในตอนนี้เลย อาจจะเริ่มจากการวิ่งแค่ สิบ นาที อ่านหนังสือวันละหน้า หรือสมัครคลาสใหม่ๆ เพื่อพัฒนาอาชีพ คุณเคยใช้ความกลัวเป็นแรงผลักดันหรือยัง ลองมาแชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์กันเถอะ